สวัสดีครับทุกคน ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสู้ๆนะครับ แล้วก็ ผมอยากจะอัดคลิปนี้เพื่อเป็นการ บอกให้ทุกคนรู้ว่าผมคิดถึงทุกๆคน และก็เป็นห่วงทุกๆคนมากๆนะครับ ในคลิปนี้ก็ ที่สำคัญ อันดับแรกใครที่มีวันเกิดในช่วงนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเกิดไปหรือว่า กำลังจะวันเกิดใกล้ถึงนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิด ทั้งล่วงหน้าแล้วก็ย้อนหลังนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับ ดูแลตัวเอง แล้วก็มีแต่ความรักเยอะๆนะครับผม อันดับ2ใครที่กำลังต้องการทำกำลังใจในอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เรียน ทำงานหรือว่าปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ผม ก็ หวังว่าทุกคนจะเจอทางออก ของตัวเองหรือทางแก้ไขที่ดีที่สุดนะครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ อันดับ3หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่า ผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมสบายดีครับ อยู่บ้าน อย่างที่พยายามจะลงสตอรี่ให้ทุกคนเห็นนะครับ ออกกำลังกาย สนามกอล์ฟก็เพิ่งเปิดก็ได้กลับไปตีกอล์ฟบ้างนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็หาความรู้เข้าตัว หา สิ่งที่เราสามารถทำต่อในอนาคตได้นะครับผม และที่สำคัญก็คือดูแลคนที่เรารักครอบครัวให้ดีที่สุดครับผม นอกเหนือจากนั้น ช่วงนี้ร้อนนะครับ ขอให้ทุกคนดื่มน้ำเยอะๆ เดี๋ยวนี้ผมก็ดื่มน้ำวันหนึ่งก็ เยอะนะ เยอะมากๆ หลายคนก็มีเป็นห่วงบอกว่าอากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองตลอดครับ หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ ทำคลิปอย่างนี้ให้ทุกคน ได้มีกำลังใจต่อไปนะครับผม โชคดีแล้วก็ รักทุกคนครับ